การังบง สัตว์น้ำทางทะเลที่ตัวยาวๆ นักวิจัยเขาคิดว่าเป็นปลาไหลทะเล แต่แล้วไม่ใช่ ไอ้ร้อยพยาธิสันโตด เกลื่อนออกอีตายออก ว่าเกลื่อนออก แต่เกลื่อนออก ก็รากออก อย่าเปรต นี่เดี๋ยวแรง จำเอาไว้นะนายหนุ่ย ไอ้หนุ่ยมาจำได้กับผมไม่แน่อยู่กัน ตานี่พระเนตร เท่งสอนมันด้วย หูนี่เขาเรียกพระกรรณ อ๋อ หูนี่พระกรรณเลย เห็นของพ่อเฒ่ากูว่าพระหนวก พระหนวก โยกคนเคียบ จะได้ยินเลย กูไปเยี่ยมเมื่อเช้า ว่ากินข้าวแล้วพ่อเฒ่า ไปส่งเด็กโรงเรียนโดยโรลบป่าใดนะกูกันเนี่ย กูนัก 80 เหลือแล้วมัน ทำไรไม่รอดแล้วเลย มายังเอาแกงพ่อเฒ่ากู เอาเกี่ยวงานพอแล้ว ว้า 80 เหลือแล้วมัน โอ้ อยู่แต่ดนตรีนี่ วงน้อย วงเวียน พ่อเฒ่า 80 เหลือแล้ว ยังเอาแกง โอ้ กูไปยบเลยแล้ว แล้ววันแม่เฒ่า บาปตายโหง ยบเลยคนแก่โหง เอาไม้นุกแล้วเดี๋ยวคนแก่โหง มึงว่าเหมือนแมคโครไม้แรงเหมือนนั้น ว่างอีได้จวงสักวัก ว่างอีได้ตักสักพุง ได้ดูอยู่เนี่ย ตัง ดังตังหนู โอ้ พอเสร็จทีแรก พ่อเฒ่าลงไปหอบเนี่ย โอ้ หอบปือแม่เฒ่าวิ่งปลูดเข้าครัว กว่าไปไหน ไปไหนนู่น เดินไปชงโอวัลตินให้พ่อเฒ่า ก็ดูแลถึงกันและกันนะ นี่ โอ้ ชงโอวัลตินมาให้ มาถึงพ่อเฒ่ามึกเม็ดแก้วเลยด้วยความภูมิใจที่แม่เฒ่าชงให้ แต่ตั้งแก้วไว้ที่นอกชาน พอเข้านอนไม่ทันหลับ มึงว่าแมวไม่รู้มาไหนมาเขี่ยแก้วโอวัลตินนั่นเนี่ย ก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊ก ถึงแม่เฒ่าแกคิดเลย แต่ว่าพ่อแมวขึ้นแน่ที่โจรมาเสียงก๊อกแก๊กหน้าบ้าน พ่อเฒ่าไม่ใช่รู้นี่ว่าแม่เฒ่าคิดไรของแกอู้นะ พอแม่เฒ่าคิด พ่อเฒ่าว่า เพิ่งเสร็จเดี๋ยวใจ เอาละก็เอา ฟังเวลาจริงละ นกมึงว่าแมวเปรตนั้นกำเกี้ยลุง แม่เฒ่าก็คิดลุง พ่อเฒ่าก็เอาลุง กูจะได้นอนปลัวแลลุง อ๋อ บาปตายโหง ตายกูเลย รักกันอีตาย แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่ากูไปนั่งจังหวัดไทย ไปซอยกิน KFC สั่ง KFC มาสองชุด ไก่แซ่บสองชุด มาถึงกันแม่เฒ่านั่งกินก่อน พ่อเฒ่านั่งเฉย ไอ้เด็กกันว่าสั่งมาสองชุดเลย ทำไมไม่กินพร้อมกันล่ะคะ แต่ใช่พ่อเฒ่าไม่กิน กินเปลือก ควันพร้อมยังอยู่ชุดหนึ่ง ไอ้โยแต่แม่เฒ่านู้น ให้แม่เฒ่ากินเสร็จก่อน แกก็ใส่เหล้าแล้ว คนกันรักกันทำได้เป็น เลือดไป นี่ โอ้ รักกันครั้ง อ๋อ คนถ้ารักกันไป รักกันให้มาก พี่น้องเราชาวไทย ชาวใต้ อย่าแตกแยกกัน อยู่กันให้เป็นกลุ่ม ให้เป็นกลุ่ม อย่าแตกแยก อยู่กันให้ดี กวนมาแล้ว อ๋อ ไปไหนก็ไม่ได้ นี่เข้าวัดกับพระสัตว์ อีไปชุมนุมก็เปลือ ทำไมอะหนูนุ้ย ไปวัดไทรใหญ่ ผมไปขอลูกหอ ผมขี่รถไปน้ำตกโยง วันเที่ยงผมเห็นแล้วหออยู่ต้นเติบ พอวันเย็นไปขอ ไปถึงพ่อหลวงนั้นก็เราขึ้นอยู่ปลายหอป่าเลย ถึงใบหอมันบังวอน กูใจโลนี่ว่าพระเว้นได้ลูกเคยแกจ้องด้วยดิ อ้อยยก ว่าครองแล้วได้ช่วงนี้กู เดี๋ยวเปลือกดำปีข้าวแกหอมมึงวะ ไปถึงกูยื่นมือกูดีปลิด พออีปลิดหอมันสักนิดมันเลื่อนกิ่งกันสูงเปิบ ปลิดไม่ถึงอะแล้วกูหลบมาบ้านกูได้ไม้ไผ่เดินไปถึงกูปักแล้วกูบิดเลื่อนลงทั้งองค์ ปั๊บ พอลงถึงดินเสียงดัง ซอยแค่เลยลูกหอ ได้กินไม้ก็แล้ว วินจับใจล้นคล่องครับ คนก็ไปขอยไข่พระกำบาปตายโหงอยู่เสีย จริง อย่าไปปรำในสิ่งพรรค์นั้น คนเราอยู่กันให้บาย อยู่ให้บาย อย่าไปเครียดกับสถานการณ์ บ้านเมืองจะพันพรือก็เขาทำกันไปเรื่อยๆ ใช่ไหม จริง ไปเด้งไปจีบหญิงต่อแล้ว จีบหญิง กูไปได้ต่อเดียวใจ พบที่ไหนจีบที่นั่น เชิญทางนี้หนูนุ้ย ไปจีบผู้หญิงเลย เจอที่ไหนจีบที่นั่น ใครขัดขวางฆ่ามัน มาทางนี้ ไปเร็วไปไอ้แจ้ ไปพลางกูปนแหวนส้มสายัณห์อย่างเดียว ไอ้น้อยกรุงเทพฯ นู่นนะ ชอบโยกูกับสายัณห์ เพลงนั้นเพราะเลย แต่ว่า ไปเถิดทั้งคู่ อย่าโชว์แต่กูเล่นเองกูแหละ ไปสู่ประตูห้องเช่า มีรองเท้าสองคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้น สุพรรณบุรี ดินแดนบ้านป่า ขี้เพลง ที่ห้องเบอร์ 5 มีเสียงพูดจาเบาๆ นอนฟังน้ำเสียง สำเนียงคล้ายเสียงไก่จ๋า ร้องไม่เป็นแล้วร้องทำเย็ดแม่ไหล อ๋อ สายัณห์เฒ่าแล้ว บารมีศักดิ์สิทธิ์วัดจำปา พ่อเฒ่าวัดไทรใหญ่ ศักดิ์สิทธิ์วัดไทรใหญ่ อยู่ได้มาปกปักรักษา อย่าออกเจอคนตายกลางค่ำกลางคืน อย่าตกใจ แต่แกไม่ใช่หลอก อย่ากลัวพี่เป้าเลย สายัณห์มาดีไม่ได้มาร้าย วันนี้สายัณห์ยังรักพี่น้องชาวถ้ำใหญ่ ทุกคน คืนนี้ใครกลับบ้านก่อน สายัณห์จะซ้อนท้ายไปเป็นเพื่อน ผมนอนนี่ก็ไม่หลบแล้วครับ ไม่หลบแล้วจริง คุณเท่งไม่ตัดยางเลย ไม่ครับ พอดียางผมชิงแชมป์ครับ ร้อยเข้ารอบครับ โอ้ บ้าที่ไร ตัดชิงแชมป์เลย ทำเรื่องนำเข้ารอบ จริง สายัณห์ครับ ผมยังจำสายัณห์ไม่ลืมเลือนครับ เพลงของสายัณห์นี่เป็นอมตะครับ ผมร้องได้ทุกเพลงของสายัณห์ และชอบมาตลอดครับ เพลงนั้นก็หรอยครับของสายัณห์ แต่ว่า อะไรแล้วเนี่ย ใจฟ้า บันดาลให้เธอเป็นคน อีรับแรงเท่งร้องเพลงกู ร้องไม่ต้องหวานขนาดนี้ ร้องเพลงสายัณห์เมื่อน่ะ เออ เหรอ สายัณห์ร้องเพลงอมตะเป็น นี่สายัณห์ตายแล้วรู้สึกว่าพรือครับ พี่เป้าก็ถือว่าชีวิตคนเราเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะ อย่าไปคิดอะไรมากมาย ชีวิตของคนเรามันไม่เที่ยงลูกโยม บวชแล้ว คนเราเกิดมาไม่มีใครหนีความตาย ถึงจะมีสัก 100 ล้าน 1,000 ล้าน ก็ตายโหงทั้งเพ ไม่ไหลก็ตาย ยังก็ตาย นะโยมนะ ก็อย่าไปคิดอะไรมากมาย คุณชื่ออะไรเลยฮะ คุณเท่ง อ๋อ มาพบกูแล้วนอนจอมาแล้วเพื่อน ไม่ต้องยาโย ชื่อเท่งนะครับ แล้วสายัณห์ชื่อไรแล้วครับ อ้าว บ้ากันแม็ก เรากูบอกบ้ากูไม่คบเลย มึงมันชื่อเท่ง สายัณห์นั่นก็ชื่อสายัณห์ แล้วกูได้ชื่อพรือละ เออ บ้าทุน เออ ไหนดีเจ ลงมาแล้วไหม พี่ไข่นุ้ยคุยข้าว ถ้ามาแล้วก็เชิญขึ้นบนโรง สักเดียว พี่ไข่นุ้ยคุยข้าว แก พรชัย โชติวัน วันนี้เขามา สายัณห์ สัญญามาวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอก สายัณห์เองขอบคุณไปยังวิทยุช่องเขาเรดิโอ หรือว่าคลื่นประชาคม Civil Society คลื่นของคุณหมอภูมิไทย ดีเป็นแก้ว เคยฟังไหมคุณเท่ง เคยฟังครับ หมอภูมิไทยทำสปอร์ต ผมชอบแต่เพื่อน ใช่ แกแหลงไม่สา สานั่นแต่แกทองแดง ติดต่อที่ 081 931 4121 ไอ้ไรดึง หนึ่งอันนี้ แต่คนบ้านเรา อย่าลืมซื้อรังนกนางแอ่น รังนกแท้ ติดต่อที่ 081 ใหญ่เปรี้ยวปานนั้น อันในจริง คุณเท่งช่วยหานักร้องที่เสียงเหมือนสายัณห์สักคน ถ้าใครร้องได้พี่เป้าจะให้ใช้นามสกุลสัญญานะครับ ช่วยหน่อย ถ้าใครชนะการประกวดพี่เป้าจะยกโรงงานชูศักดิ์ให้เป็นของเขา แล้วของเติ้ลก็ไม่ อ๋อ ช่วยหาให้สายัณห์หน่อย ได้ครับ สายัณห์นอนตายตาหลับไปเลย แล้วผมจะหานักร้องที่เสียงเหมือนสายัณห์ที่สุด พี่เป้าลาก่อน เห็นไหมนุ้ย คนเราทำใจค่อย ถ้าทำความดีแล้วได้ขึ้นหวรรค์เป็น ไม่ว่าใครทำดีแล้วได้ขึ้นหวรรค์ เว้นนอกแอใจทำดีขึ้นหวรรค์ทุกวัน ปีอยู่ปานนั้น โอกาสนี้ครับ เรารายการนุ้ยเท่งสงครามเพลงสัญจร เราจะรับสมัครนักร้องที่เสียงเหมือนสายัณห์ ใครร้องได้ ใครร้องดี มีรางวัล ก็เชิญร่วมสมัครได้เลย มาแล้วไร รู้ร้องได้ไหม แหลมกรีดกับหมูกันเลยของ สวัสดีครับ เฮ้ย สวัสดีครับ ร้องได้ยังน้องเพลง ครับ กันครับ ชื่อไรอะ นักร้องมาแต่ไหนอะ
ผมนี่คือศิลปินลูกทุ่งอาดูล นี่คือพูน จุฬาภรณ์
อ๋อ อยู่จุฬาภรณ์
ครับ อยู่ตามตำบลดุก
อ๋อ นี่นักร้อง
ครับ
ร้องได้อะ
ไม่ร้องได้แต่ค่อยมาใจอะกันแล้ว เรานักร้องไอ้คนแรกอยู่จากเป็น เพราะมันปรากฏมาหลายเตเนี่ย ผมไม่อ่อนแปลกก้อย แต่เพราะเราศิลปินเนี่ยเสียงมันตึมๆ ผมอยู่แต่วัด ผมทำแต่บุญดิ ละดูเดือน 11 ผมจะอยู่วัดแต่ตีโปน ในตีโปนแล้วก็ผมจะแทงต้ม
ไปกินกันในโรงตำ ที่ไหนอะ งานต่อติ้น เอาเต้าไปของมัน แทงต้มตีโปน โรงตำต่อติ้น ร้อยของแก แถวยะลาไม่ไปต่อติ้นเหรอ
ไม่ไป ประนู้นตึม
อ๋อ แล้วมารถไรไม่ทราบกับนักร้อง คุณพูน
ผมนี่คือหมายความว่าเดินทางมาในครั้งนี้นี่
มารถไรวะ
ว่าปล่อยรถก็มาตอนดึก
ปล่อยรถ
คือมาลงที่สามแยกสวนผัก แล้วก็เหมารถเครื่องรับจ้างก็มาส่ง ที่ตำใหญ่ พอมาถึงตำใหญ่ก็ผมก็ค่ารถ 50 บาท ก็ผมชักใบร้อยให้ แล้วเขาก็ไม่เบี้ยทอน ผมไม่ร้อยทำพรือ ก็ผมเก้หลบไปแต่ช่องเขาเหลา หลบไปไซ หลบไปหลุดต่างตอนก็แล้ว บ้ากันเลย พอไปถึงสวนผักครับ ผมชักใบร้อยให้เขาแล้ว ให้เขาวิ่งไปทางอื่น แล้วผมเดินมาดิ
โอ้ บ้าแน่น
ร้องได้นะนักร้อง ไม่ แต่เรือมินกี่วัวก็เลยละได้ผมดึกๆ ก็นำกลางรถป่องๆ กันแล้ว เห็นไม่ติดกลัวเลย เราไอ้หนุ่มมาดู นี่แหละก็เรียกว่าปูนจุฬาภรณ์
เอากับนักร้องท่านต่อไป ผู้ท้าชิงเชิญครับ นักร้องไอ้ไรปากมันเป็นว่าเลย
เป็ดหน้าเป็ดแหลมมึงนะ
สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรนี่คุณนี่
ผมแหละ หนุ่มลายติ๊ก ดิก น้ำลงเส้น
หนุ่มลายกิ๊ก ดิกน้ำลงเส้น
ครับ
อยู่ตรงไหนอะ
ช่อง 10
ช่อง 10
ครับ
ร้องได้เหรอเพลง
ปลายปลาย
ไอ้ไรก็ว่า
ว่าเพลงมันฟองปลาย ปลาย ปลาย
ไอ้ร้องประกวดมันต้องร้องให้จบ ไอ้ร้องไปแต่ปลายปลายล่ะ
ปลาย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  ปลาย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 
สบายสบาย
ปลับ ปลับ ปลับ
ไม่ปักยืนยัน โจ้กูได้บิ๊ก เราไม่นุ่มมาดูนี่ละปูนจุฬาภรณ์ คนเป็นนักร้องมันต้องไม่ใช่เสียงดี ที่เดียวมันต้องยังบุญ กูไม่เคยพลาด เดือน 11 กูตีโปน จะแต่งต้ม เดี๋ยวกินก็ได้ลงต้ม เวลากูตอดติ้น
โอ้ รู้แล้ว เอาเชิญครับนักร้องท่านต่อไป ผู้ท้าชิงครับ ยุบว่ากูว่าบริษัทนี้ เนี่ยนักร้องนะมันป้านนักไร ว่าแต่งตัวดูนะ อ้าว ร้อย
หลับลำเปล่านะ
เปลี่ยน บ้าแม่นักร้อง สวัสดีครับ
สวัสดี ก็แลบ
ร้องได้เหรอเพลง
ก็แลบ
มั่นใจว่าชนะ
ก็แลบ
มึงอะ
ปรับ
สู้นะ คืบ ก็แลบปรับคืบ ร้อยนักร้อง นี่ คุณชื่อไรไม่ทราบกับนักร้องนี่
ผมนี่ศิลปินนักร้องน้องใหม่ ปราบตำใหญ่ อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆ คน เป็นแรงใจเป็นแรงเชียร์ให้ผม
ดังตายโหงเลย นักร้องก็แรงเชียร์แล้ว
ไม่ว่าพี่นอนอยู่จนเขา
ยังกันเดินจอนเก้าก็ได้จอนหน้า จอนหน้าแต่ว่ายางกินดีไอ้จอนเก้าก็ได้ก็อย่างว่าจอนไอ้นู่นกำเจียวดมตั้ม
บาด
เรียกพี่นอนอยู่ในเปิด อยู่น้ำตัดยน หน้าแต่แย้มอยู่น้ำปูหรือว่าพี่นอนอยู่ ตุนไหนก็ตามแต่เป็นเล่นใจให้ผม
ร้องแนวไหนคุณปราบอ่ะ
ผมลอนจุนมันผมลอนเป็นลูตุน
เพลงได้ก็
เป็นลูตุน
ดักกัดนะนึก
ดักกัดแม่มึงเลย
อย่าด่านะ
เป็นลูตุนไต้เอตาใจจ้ายันหยอดลาด
เอกใจก็ได้
ก็แลบ
เพลงร้อย
ฮอตฮัด จาดปัตไต
ลงไหนที่
ลุน รถตัวเมื่อลาจิมา
ก็มีรุ่นรถตัวกูบอกนั่น ว่าเจอปิ๊ก
เพื่อชีวิตร้องได้ไหม
ได้บันเพลง
ร้องได้ที่ หลอกปักบุง หลอกปักบุงเดี๋ยวปักบุงไม่ปักหลอกแกงเลย ถ้าเอาดิบดูหลอก
ไม่แย่หลอดแบบนั้นแล้วแต่นั้นควันไม่โทษ เพราะมันหลอนโทษแต่เป็นควันไม่โทษ
ไอ้รอยโตดปลื้มกัน6 7 9 5กูลอยจี้ดู
เอาเอิญยังตีกันดอกปักบุง ให้จัดจัด
ลอกปักบุง ลอกปักบุงเจ้าจ่าตุน
ลำลองลำลำลำ
รอยเลย เห็นแม่มน้ำลายตั้งหน้าแล้ว บ้ามาเป้กูแล ก็มีโจ้กูได้กูเนี่ยนุ่มาดูนี่แหละปูนจะหลับป้อน เราใจได้โยบ้านทำใจบุญกูจะตีป้น นั่นตีก็แต่งต้ม กินกันในลูกตั้มเราก็ต่อติ้น แต่ต่ำเต้ากูละ
แรงแต่นั้น ไม่รู้ว่า นักร้องทั้งสามคนวันแล้วแต่เก่งทั้งปี เราเองไม่รู้ตัดสินให้ใครนะเอาเลยครับเริ่มต้นการประกวดวันนี้คุณพูนเมืองจุฬาภรณ์ถ้าชนะเลิศคุณจะเอาตังค์ไปไหนครับ
ป้อมความก้นก็ป้อมถ้าชนะเลิศในการร้องเพลงถ้าได้ตังค์เนี่ยป้อมจะพาไปเจอรถเก่งนักกันแล้วก็จะต่อพวงกันจะให้เสร็จเล็ก
รถเก่งเลยต่อพวงหลามันทำหลาลาไป แต่คุณดิ๊ก นายหลวงเจนถ้าชนะเลิศจะเอาตังค์ไปไหนครับ
ปล้มลาปลา ปล้มลูกปลาปลาปล้มปลา
เจอหมูก็ยาวเหมือนปาก
ปลา
ทำโยมันมากกาบเกียบไปแล้ว คุณปราบตำยัยถ้าชนะจะเอาตังค์ไปไหนครับ
ตำตาไรบ้างวะ
อย่าด่ากรรมการเลย เอาเลยครับรายการหนุ่ยเต็งต้องกำเพลงต้องเจิมลูกตุงไตคว้าวกายกลายเตียง ลำลึกตึ้งปีเป้าสายันสัญญา จากศิลปินผู้เข้าประกวด3 คน เป็นแรงใจให้คนด้วยกับพี่น้อง
เฝ้าใกล้ใกล้เตียง ฟังเสียงสะอื้น จากเธอทั้งคืน โอ้ปืน ตกใจหวัง อย่าทิ้งฉันไปคนไข้ร้องดัง ขอให้ฉันนั่ง กุมมือเธอวางกลางเตียง
นอนหยดน้ำเกลือ เช็ดตัวคนไข้ ดูดน้ำตาใจฉันไหลเปื้อนเตียง จากเธอ